เอกสารลับรั่ว ชี้สัญญาณดำ ผนึกลาวเวียดนามล้อมเงียบกัมพูชา เตรียมเปิดศึกสายฟ้าแลบ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแหล่งข่าวความมั่นคงของลาวและเวียดนาม ต่างส่งสัญญาณตรงกันว่าบรรยากาศตามแนวชายแดนด้านตะวันตกกำลังเปลี่ยนไปอย่างผิดปกติ การซ้อมรบขนาดใหญ่ระหว่างจีนและรัสเซียที่ลาวเข้าร่วมไม่ได้เป็นเพียงการฝึกประจำปีอย่างที่ประกาศต่อสาธารณะ แต่ถูกมองว่าเป็นจังหวะเร่ง รองรับสถานการณ์ที่อ่อนไหวที่สุดในภูมิภาค นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจกับรัฐบาลฮุนเซนของกัมพูชา ซึ่งกำลังแตกร้าวจนเกินเยียวยาเจ้าหน้าที่ความมั่นคงในเวียดนามให้ข้อมูลว่าสิ่งที่ทำให้จีนและรัสเซียไม่อาจนิ่งเฉย คือการที่ฮุนเซนหันหลังให้พันธมิตรเก่า และเปิดทางให้สหรัฐเข้ามาตั้งจุดยุทธศาสตร์หลายแห่งในกัมพูชา ทั้งที่สองมหาอำนาจเคยยื่นมือสนับสนุนเขมรในหลายโครงการสำคัญตลอดหลายปีที่ผ่านมา การเปลี่ยนขั้วแบบกระทันหัน ถูกมองว่าเป็นการหักหลังอย่างรุนแรง และทำให้ปักกิ่งมอสโกประเมินว่าเขมรกำลังกลายเป็นฐานปิดล้อมทางทหารและเศรษฐกิจต่อจีนโดยตรง ส่วนในลาวเองผู้บังคับบัญชาระดับสูงประเมินว่าการซ้อมรบร่วมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การฝึกความพร้อมของกำลังพล แต่ยังเป็นการทดสอบระบบอาวุธใหม่จากทั้งจีนและรัสเซียเพื่อให้ลาวสามารถรับบทเป็นกองหน้าทางยุทธศาสตร์หากสถานการณ์ในกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นด้วยชายแดนที่เชื่อมต่อกันกว่า 500 กิโลเมตร ลาวสามารถเป็นเส้นทางเคลื่อนกำลังที่มีความยืดหยุ่นที่สุดในภูมิภาค ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้การปฏิบัติการในระยะต่อไปถูกจับตามองเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกันแหล่งข่าวในฮานอยเปิดเผยว่าเวียดนามไม่ได้ปิดโอกาสการเข้าร่วมปฏิบัติการ หากสถานการณ์บานปลายจนเป็นภัยต่อเสถียรภาพของภูมิภาค ความตึงเครียดระหว่างเวียดนามกับฮุนเซนไม่ใช่เรื่องใหม่ และการที่ผู้นำกัมพูชาเปิดพื้นที่ให้สหรัฐเข้ามาอย่างกว้างขวาง ก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลเวียดนาม ซึ่งมีพรมแดนติดกันยาวหลายร้อยกิโลเมตร สิ่งที่ทำให้รายงานลับนี้น่าตกใจคือการประเมินของพลเอกรังสี นักวิเคราะห์ความมั่นคงที่ลาวให้ความเชื่อถือ โดยเขามองว่าหากเกิดการปะทะขึ้นจริง จีน รัสเซีย ลาว เวียดนาม และอาจรวมไปถึงเกาหลีเหนือ ในฐานะผู้ร่วมซ้อมรบจะสามารถเข้าควบคุมพื้นที่สำคัญของกัมพูชาได้ในเวลาไม่เพียงเกิน2 สัปดาห์เนื่องจากกองทัพเขมรมีศักยภาพจำกัด ไม่อาจรับมือกำลังหลายชาติที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าได้ โดยตามการประเมินดังกล่าว ปฏิบัติการเริ่มต้นด้วยการโจมตีเป้าหมายทางทหารเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อทำลายความสามารถในการตอบโต้ของกองทัพกัมพูชา ก่อนที่กองกำลังภาคพื้นดินจากลาวจะเคลื่อนพลข้ามแดนเข้าสู่เขมรอย่างรวดเร็ว ส่วนบทบาทของเวียดนามจะเป็นการตรึงกองกำลังป้องกัน ไม่ให้เขมรเคลื่อนพลหนีลงใต้ หรือขอความช่วยเหลือจากชาติภายนอกแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลใดแต่สัญญาณจากการซ้อมรบและข้อมูลข่าวกรองที่รั่วออกมานั้นทำให้นักวิเคราะห์ในลาวและเวียดนามเชื่อว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่ข่าวลือโดยเฉพาะเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนกับมหาอำนาจกำลังพังทลายอย่างรวดเร็วภูมิภาคอาเซียนอาจกำลังยืนอยู่หน้าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่และทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่พรมแดนกัมพูชาอย่างไม่คลาดสายตา